ที่มาและความสำคัญนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวไทยนิยมไปเที่ยวมากที่สุดอันดับหนึ่ง ดังนั้นพวกเราจึงทำโครงงานหัวข้อเรื่อง เพราะเหตุใดญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกแรกที่นักท่องเที่ยวไทยเลือก ข่าวจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น JNTO ระบุว่าเมื่อปี 2566 มีนักท่องเที่ยวไทยเดินทางเข้าญี่ปุ่นจำนวน 995,500 คน เพิ่มขึ้น 402% เทียบกับจำนวน 198,037 คนเมื่อปี 2565 จากสถิติดังกล่าว กลุ่มของพวกเราจึงอยากศึกษาว่าทำไมนักท่องเที่ยวไทยถึงชอบไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่ะ การศึกษาเรื่องเพราะเหตุใดญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกแรกที่นักท่องเที่ยวไทยเลือก อาจนำไปสู่การส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ระหว่างไทยและญี่ปุ่น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น ซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจและความชื่นชมในความแตกต่างทางวัฒนธรรม ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่น โครงงานนี้จะช่วยส่งเสริมความร่วมมือและความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศ อีกทั้งการทำโครงงานนี้ยังสามารถเป็นแนวทางปรับธุรกิจการท่องเที่ยวไทย เพื่อกระตุ้นให้คนไทยสนใจในการท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น เนื่องจากพวกเขาอาจได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์การท่องเที่ยวในญี่ปุ่นค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาว่าเพราะเหตุใดประเทศญี่ปุ่นถึงเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวไทยเลือกไปเที่ยวอันดับต้นๆ 2. เพื่อนำผลการศึกษาที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น
คำตอบของคำถามหลักนะคะ เหตุผลที่คนไทยชอบไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นและเลือกเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็สิ่งที่เรารวบรวมมานะคะ เหตุผลก็มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันค่ะ 1 เลยก็คือฟรีวีซ่านะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังฟรีอยู่เนาะ แล้วก็ข้อ 2 นะคะก็คือเรื่องวัฒนธรรม และก็ธรรมชาติของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะคะ และ 3 ก็คือมีการเดินทางที่สะดวกนะคะ ไม่ไกลจากประเทศไทย สามารถบินไปไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อ 4 ค่ะ อาหารอร่อยถูกปากคนไทยนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นมากมายใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะข้อ 5 ก็คือมีสินค้าแบรนด์เนมมากมายค่ะ แล้วก็ราคาถูกกว่าบ้านเราด้วย และข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการตอบคำถามรองข้อที่1นะคะคำถามก็คือชาวญี่ปุ่นเนี่ยมองนักท่องเที่ยวไทยในด้านลบบ้างหรือไม่นะคะคำตอบคือมีค่ะคนเรานะคะ <laughs> ก็มีทั้งคนที่ นิสัยดีแล้วก็นิสัยไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยหากทำผิด1ครั้งหรือ1คนเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถมองภาพจำคนทั้งประเทศเป็นอย่างนั้นได้นะคะก็จะมีคนไทยบางส่วนเนี่ยที่แซงคิวพูดจาเสียงดังนะคะก็อาจจะทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยมองเราในด้านลบทางด้านนี้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องแรงงานผีน้อยนะคะที่เข้าไปแบบผิดกฎหมายซึ่งประเด็นนี้นะคะเราจะพูดกันในตอนท้ายแล้วก็มีอยู่ในคำถามรองด้วยค่ะ ตอบคำถามรองข้อที่2นะคะคำถามว่าจากข่าวที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะยกเลิกวีซ่าไทยนะคะจะส่งผลกระทบใดแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นบ้างนะคะก็ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะจำนวนผีน้อยที่อยู่เกินวีซ่าที่ไปทำงานในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะไม่มีวี่แววจะลดลงเลยดังนั้นเนี่ยเลยมีข่าวออกมาว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยกเลิกวีซ่าของไทยค่ะ
หยิบยกปัญหาเรื่องผีน้อยขึ้นมาเพื่อขอให้ฝ่ายไทย
หามาตรการป้องกันและแก้ไขคนไทยที่อยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่น
อ้างอิงตัวเลข3 ปีที่ผ่านมา
จำนวนคนไทยที่อยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะปี 64 เนี่ยประมาณ 8,000 กว่าพอปี 65 9,000 กว่าพอปี 66 11,000 กว่าคนซึ่งมากเป็นอันดับ 2 รองจากเวียดนาม
นั่นทำให้มีรายงานข่าวในสมองว่าญี่ปุ่นถึงขนาดยื่นเงื่อนไขเหรอ
ซึ่งเขาเรียกว่าฝ่ายไทยถึงอาจจะสะดุ้งได้เนี่ยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าตัวเลขยังสูงๆแบบนี้จะส่งผลกับการพิจารณายกเว้นวีซ่าระยะสั้นไม่เกิน 15 วันสำหรับคนไทย
ผลจากการสืบค้นหาข้อมูลในคำถามรองข้อที่2นะคะพบว่าคุณชาร์ตนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนและทำธุรกิจระหว่างไทยและญี่ปุ่นนะคะ คุณชาร์ตมีความคิดเห็นว่าอาจจะทำให้การเข้าไปในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะคะและจะทำให้คนที่ค้าขายหรือลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ยากมากขึ้นส่วนในด้านของญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนว่าจะมีข้อดีเลยก็คือผีน้อยจะลดลงนะคะแต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือคนไทยเนี่ยจะไปเที่ยวญี่ปุ่นน้อยลงค่ะเพราะว่าเข้าประเทศได้ยากขึ้นคนไทยก็อยากจะไปเที่ยวประเทศอื่นนะคะส่งผลกระทบกับเม็ดเงินที่เข้าไปในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การ์ตูน ของเล่น สถานที่ที่สนับสนุนจินตนาการ ญี่ปุ่นเป็นประเทศแห่งการช้อปปิ้งและศูนย์รวมของแบรนด์เนม ญี่ปุ่นมีอาหารโด่งดังและอร่อย ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลให้มีคุณค่าและน่าสนใจ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีสี่ฤดู ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็มีความสวยงามและเสน่ห์ที่แตกต่างกัน ญี่ปุ่นมีชินคันเซ็น รถไฟความเร็วสูง ทำให้สะดวกสบายต่อการเดินทาง ญี่ปุ่นเป็นชนชาติที่อยู่ในกฎระเบียบ รวมทั้งมารยาททางสังคม
ส่วนตัวนะคะหนูมีความคิดเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเชิงธรรมชาติและเชิงประวัติศาสตร์ มีความทันสมัยด้านเทคโนโลยี แล้วก็อาหารอร่อย คนญี่ปุ่นนะคะ มีวินัยสุภาพมีน้ำใจ การคมนาคมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ สามารถคำนวณเวลาได้อย่างแม่นยำ sex toy ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เสรีแล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย จึงทำให้คนไทยนะคะ อยากไปเยี่ยมชมสิ่งต่างๆในประเทศญี่ปุ่นค่ะ